ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพ้อกับช่องบุญปลูก ลูกอีสาน chanel กับตอนนิทานตอนที่หนึ่งของนิทานเวตาล อย่าลืมกดติดตามด้วยค่ะ ท่านจะได้บ่พลาดกับนิทานเวตาลที่สนุกสนานค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ ท้าวตรีวิกรมเสนนี่ครองเมืองอุเชนี ครองเมืองกะประชาอยู่ดีมีสุข จนว่าเพิ่นอายุได้สามสิบปี ก็เลยอยากเห็นบ้านเมืองอื่นๆ เห็นแล้วว่าเขาหาอยู่หากินจั่งใด ไปเห็นหาแท้มันเจริญก็สิหาช่องทางรวมเอามาเป็นเมืองขึ้น เลยมอบราชการบ้านเมืองให้น้องชายชื่อว่าพระพันตฤราชเนี่ยเบิ่งแทน แล้วพระเจ้าแผ่นดินก็คือพระวิตรีวิกรมเสนเนี่ยก็เลยแปลงกายเป็นโยคีไปกับลูกชายผู้น้อย ลูกชายเพิ่นนามว่าธรรมวัฒน์ ส่วนน้องชายเพิ่นชื่อว่าพระพันตฤราชนั่นน่ะ เป็นคนซึมเศร้า เพราะว่าเมียได้ตายหนีจาก ตายด้วยเหตุประหลาดเด้พี่น้อง เหตุประหลาดหยังวะติ มื้อหนึ่งเพิ่น เพิ่นก็คือพระพันตฤราชล่ะพี่น้อง เพิ่นไปเที่ยวป่าซะแล้ว เพิ่นก็เลยไปเห็นนางพราหมณีก็คือพราหมณ์แม่หญิงในของอินเดียล่ะ ย่างเข้าไปในกองไฟซะแล้ว กองไฟที่ว่าเขาเผาสามีก็คือผัวเพิ่นตาย เพิ่นเลยก็เลยเผาตัวตาม บัดทีนี้พระพันตฤราชนี่เห็นประทับใจ ก็เลยมาเว้าให้เมียฟัง แล้วก็ย้องผู้หญิงคนนั้นว่าซื่อสัตย์กับผัวจั่งซั้นจั่งซี้ บาดทีนี้ผู้เป็นเมียเพิ่นหรือว่าภรรยาชายาเพิ่นเนี่ยได้ฟังก็เลยบอกว่าผู้หญิงดีนั่นน่ะยามสามีตายเนี่ยก็ต้องตายด้วยเพลิงแห่งความทุกข์ หาว่าตายในกองเพลิงที่เอาเผาผัวบ่แม่น พอพระพันตฤราชได้ฟังเมียเว้าจั่งซั้นก็นั่งคิดเด้ แต่ว่าก็เลยบ่เว้าอิหยัง จนว่ามื้อหนึ่งเพิ่นก็เลยบอกว่าเพิ่นสิออกป่าไปหาล่าสัตว์ บาดทีนี้ไปบ่ทันโดนก็เลยคิดจั่งใดบุนี่ ถอดเสื้อออกหาเลือดเก้งเลือดกวางมาใส่ แล้วก็ให้มหาดเล็กเนี่ยถือเสื้อเปื้อนเลือดมา แล้วก็บอกว่าเป็นเสื้อของเจ้าของ เกิดเหตุบ่ดี พระพันตฤราชน่ะเสียชีวิตแล้ว พอชายาหรือว่าเมียเพิ่นได้ยินก็ล้มตึงลงตายเลย บาดที่นี่ พอแต่พระพันตฤราชกลับมา เห็นเมียตายจั่งซั้น ก็เลยโศกเศร้าอาลัยอาวรณ์ อยู่เป็นประจำ อ้าว บาดที่นี่กล่าวถึงเมื่ออ้ายเพิ่นเนี่ย ได้ออกจากเมืองไปกับลูกชายแล้วเนี่ย ผู้เป็นน้องชายก็คือพระพันตฤราชก็ปกครองบ้านเมืองแทนอ้ายเด้ ว่าราชการในทางที่ดี มีศีลมีธรรม จนว่ามื้อหนึ่ง ได้พ้อกับหญิงงามผู้หนึ่ง งามส่ำว่านางฟ้านางสวรรค์ พระพันตฤราชนี่ มักนางคนนี้หลาย มักคักมักแน่จนว่าลืมโศกลืมเศร้า เศร้าโศกเศร้าเศร้าเด้ มักนางผู้ว่างามคือนางฟ้านางสวรรค์นี่ มักคัก แต่ว่า นางผู้นี้นี่ บ่เห็นความฮักของพระองค์ นางผู้นี้บ่เคยจงรักภักดี บ่เคยฮักเพิ่นผู้หนึ่งผู้นี้ว่าเป็นผัว แต่ว่า ใจของนางนี่บ่สัตย์บ่ซื่อ นางไปมีใจมักอำมาตย์หนุ่มผู้หนึ่ง อำมาตย์หนุ่มผู้นั้นชื่อว่ามหิบาล บ่โดนบ่ช้า ก็มี มีเหตุเกิดขึ้น เพราะว่าใกล้ๆวังก็มี พราหมณ์สองผัวเมีย ยากจนข้นแค้นพี่น้องกันว่าทุกข์ทุกข์อีหลีเด้คนอินเดียนี่ ทุกข์คักหลายบ่ฮู้ว่าสิพากันเฮ็ดอิหยัง ก็เลยพากันนั่งตะบะ อดข้าว ทรมานเจ้าของ ยามหนาวก็นั่งแช่น้ำเย็นเย็น ยามร้อนก็พากันก่อไฟผิง จนว่าหลายฟ้าหลายปี บาดนี้เหล่าเทวดาชั้นต่ำก็พากันย้าน ฮ้อนไปฮอดเทวทูตจากสวรรค์ ก็เลยลงมาเบิ่ง เกิดความศรัทธา เลยเอาผลไม้ให้ แล้วก็บอกพราหมณ์ทั้งสองว่า ผลไม้นั่นเป็นผลอมฤต คันกินแล้วสิมีชีวิตอยู่ค้ำฟ้า พอตาทางเทวทูตไปแล้วเนี่ย ฝ่ายผัว ซึ่งมีฟันเหลืออยู่สองสามเล่มกำลังสิอ้าปาก กัดกินผลไม้นั่น ฝ่ายนางเมียก็เลยฮ้องห้ามไว้ ก็เลยให้เหตุผลว่า ท่านเอ๋ยผู้ผัวฮักผัวแพง ยับยั้งชั่งใจเบิ่งก่อน ความตายนั่นเป็นความทุกข์ชั่วขณะเดียว แต่ว่าความมีชีวิตยากแค้นของเฮาซุมื้อนี่ มันคือยาวนาน ท่านอยากสิมีทุกข์อยู่จั่งซี้ ท่านสิอยากมีความทุกข์อยู่จั่งซี้ เทิงทุกข์เทิงยากนี่ ค้ำฟ้าซั้นบ่ ความยากจนนี่ มันเป็นบาปที่เฮาเฮ็ดไว้แต่หนหลัง ท่านสิยึดติดความทุกข์ที่เฮาได้เนี่ย ไปเฮ็ดหยัง ข้อยว่าผลไม้นี่ เฮา เฮาอย่ากินเถาะเนาะ พราหมณ์ได้ยินผู้เมียเว้าจั่งซั้นก็ลังเลใจ นั่งนิ่ง อ้าปากค้างจักหน่อยก็เว้ากับเมียว่า เฮาได้ผลไม้นี้จากเทวทูตว่าสิกิน เจ้าคือคัดค้าน เฮาสงสัยเจ้าผู้มีปัญญา เฮ็ดจั่งใดนางเอ้ย เว้าให้อ้ายฟังแหน่ นางพราหมณีก็เลยบอกว่า ท่านกับข้อยเนี่ย เวลานี้เฮาก็แก่แล้ว ความชราก็สิกีดกันความสุข คนแก่สิมากินให้มันอายุยืนไปหาประโยชน์หยัง มันบ่มีก็สิอยู่งกงกเงินเงินจั่งซี้ค้ำฟ้าซั้นบ่ คันแม่นโตเจ้านี่หนุ่มแน่น ข้อยสิบ่คัดค้านเลย หือเจ้าสิอยู่ค้ำฟ้า เจ้าก็กินเถาะแหม อยู่ค้ำฟ้าแบบเฒ่าเฒ่าย่างเงาะเงาะแงะแงะทุกข์ทุกข์ยากยาก เจ้าสิเอาอยู่บ่ พราหมณ์ได้ยินผู้เป็นเมียเว้าจั่งซั้น ก็เลยสิ้นความลังเลสงสัย เอาผลไม้อมฤตนั่นถิ้ม นางผู้เมียก็เลยยินดี ก็เลยกล่าวกับผู้เป็นผัวว่า ผลไม้นี่เฮาอย่ากินเถาะเนาะ ผู้ผัวได้ยินจั่งซั้น ก็เลยว่า คันจั่งซั้นเทวดามันเอามาให้เฮาเฮ็ดหยัง เบิ่งดู เอามาให้เฮ็ดหยังมันซ้ำเติมเฮาตั่วเนี่ย ปาดทิโธว่าแล้วแล้ว ก็เลยสิหยิบเอาผลไม้อมฤตนั่นโยนเข้ากองไฟ ฝ่ายผู้นางเมียก็เลยบอกว่า อย่าเฟิ่ม ผลไม้นี่น่ะ มันบ่แม่นของหาง่ายง่าย เพิ่นเอาให้มาแล้ว เฮาก็ต้องใช้ประโยชน์ เอาจั่งซี้ซะ เฮาไปเข้าเฝ้าพระพัตตฤราช เอาผลไม้นี่ให้เพิ่น เพิ่นก็สิเอารางวัลให้เฮา สมควรแก่ราคาอยู่เดะ ข้อยว่ามันสิเป็นข้าวของเงินทอง มันก็สิมาปลดทุกข์ความยากความจน สมกับเฮาเฮ็ดตบะมาโดนอยู่เดะ เจ้าว่าบ่ ฝ่ายผู้เป็นพราหมณ์สามีได้ยินเมียเว้าจั่งซั้นก็เห็นดีนำ ก็เลยพากันนำผลไม้อมฤตนี่ เอาเข้าไปให้พระพระพุทธฤราช แล้วก็เว้าคุณแห่งผลไม้อมฤตนั่น ให้พระ ให้พระพันตฤราชฟังว่า พระองค์ขอให้รับผลไม้นี้ของข้าพเจ้าด้วยเถิด พระองค์สิได้มีอายุนาน เป็นที่พึ่งของประชาราษฎร์ทั่วไป และพระองค์ก็ประทานรางวัลให้กับข้าพเจ้า โดยสมควรค่าแห่งผลไม้นี้ ความเป็นที่พึ่งของพระองค์ก็สิแผ่ทวีไพศาลไปอีก ฝ่ายพระพันตฤราชได้ฟังจั่งซั้นก็มีความยินดี รับผลไม้จากพราหมณ์ แล้วก็บอกพราหมณ์ว่า พราหมณ์เอ๋ย เจ้าสองผัวเมียนั้น ให้เจ้าไปขนเอาทอง อยู่ในท้องพระโรง แล้วแต่เจ้าสิมีปัญญาขนไปเด้อ เฮาให้เป็นรางวัลแก่พวกเจ้า ให้พวกเจ้าไปเลย ไปเอาไป พอแต่พระราชาให้เข้าไปเอาแล้ว สองสามีภรรยาพราหมณ์ก็ถอดเสื้อผ้า ห่อเอาเข้าของเงินทอง บ่เว้นแต่เอายัดใส่ปากก็เอา พอแต่พราหมณ์สองผัวเมียออกจากวังไปแล้ว พระพันตฤราชก็เสด็จไปสู่เฮือนแห่งพระชายาองค์ใหม่ พระองค์ก็เลยเอาผลไม้ให้แก่นาง แล้วเว้าว่า เจ้าจงกินผลอมฤตนี้เถิด ความงามของเจ้าสิได้อยู่ให้ข้าเบิ่งจนชั่วกาลนาน ฝ่ายพระชายาผู้มีหน้างามคือพระจันทร์วันเพ็ญ ผู้มีผิวซึ่งขาวเย้ยดอกมะลิ ก็เลยเว้ากับผู้เป็นผัวว่า ข้าแต่สามีเอ๋ย ขอให้พระองค์เนี่ยเสวยผลไม้นี้เถิด กะซั้นเฮาก็มาแบ่งผลไม้กินผู้ละเคิ่ง สิได้มีอายุยาวยืนไปพร้อมกัน ความเป็นสาว ความเป็นบ่าวก็สิได้อยู่กับเฮา ฝ่ายพระพันตฤราชก็เลยบอกว่า ผลไม้นี้เขาให้กินผู้เดียว ถ้ากินสองคนคนละเคิ่ง มันสิบ่มีประโยชน์อันใดเลย ว่าจั่งซั้นแล้วก็เลยวางผลไม้อมฤตนั่นถิ่มไว้ให้นางได้กินตามสบาย ฝ่ายพระชายาผู้มีหน้าตางามคือดวงจันทร์วันเพ็ญ มีผมเป็นสีนิล คันผู้เป็นผัวได้ย่างพ้นเฮือนนางไปแล้ว นางกะให้คนสนิทไปตามอำมาตย์หนุ่มผู้เป็นที่เพิ่นมักหลายให้มากินผลอมฤตนี้ พอแต่อำมาตย์หนุ่มมาแล้ว นางก็เลยเอาผลอมฤตแก่อำมาตย์หนุ่มด้วยกิริยาที่เสน่หา ฝ่ายอำมาตย์หนุ่มก็แสดงอาการทำท่าเสน่หาบ่แพ้กัน เมื่อได้ผลอมฤตแล้ว อำมาตย์หนุ่มก็ย่างไป ในระหว่างทางก็ได้พ้อกับนางสนมรูปงามนางหนึ่ง ที่ว่าอำมาตย์หนุ่มผู้นี้พอใจ อำมาตย์หนุ่มผู้นั้นมักนางหลาย ก็เลยบอกนางว่า นางเอ๋ย อ้ายมีผลอมฤตให้นางนี่ได้กิน เพื่อว่าอ้ายสิได้แลความงามของนางไปตลอดกาล เพราะว่าผลอมฤตนี้กินแล้วสิอยู่ค้ำฟ้า ว่าแล้วก็เลยมอบผลอมฤตให้กับนางสนมรูปงามนั่นไว้ ฝ่ายนางสนมรูปงาม เมื่อได้รับผลไม้อมฤตก็รู้ว่ามีความสำคัญ เพราะว่าบ่ฮู้เรื่องแต่เดิมมา ก็เลยอยากหาความดีความชอบ บั่นเถาะเอาผลไม้นั่นไปถวายให้กับพระพันตฤราช เพื่อสิได้กิน ให้ได้ดูแลปวงประชาราษฎร์ตลอดกาลด้วยความเมตตา แล้วนางว่าจั่งซั้นก็เลยเอาผลไม้นั่นไปให้กับพระพันตฤราช เมื่อพระพันตฤราช ได้ผลไม้จากนาง ก็ประทานรางวัลให้กับนางมากมายบ่แพ้พราหมณ์ผัวเมียนั่น แต่ว่าเมื่อนางนั่นจากไป พระพันตฤราชกะถือผลไม้เอามากำไว้ในมือ แล้วก็รำพึงรำพึงรำพันว่า เอ๊ผลไม้นี่เฮาให้แก่นางอันเป็นที่รัก ว่าแล้วก็เลยให้เหล่าทหารไปเรียกนางสนมมา ถามที่มาที่ไปของผลไม้ว่าได้มาแต่ไส ฝ่ายนางสนมก็เว้าให้ฟังจนแจ้ง เมื่อพระองค์ได้ฟังดังนั้น พระองค์ก็พอปะติดปะต่อเรื่องราวได้ ว่าแล้วก็กำผลไม้นั้นไว้ในมืออีกครั้งหนึ่ง รำพึงรำพันว่า มายาคือความมั่งคั่งร่ำรวยน้อ มายาคือความฮักนี่ คุณความดีมีอยู่ไสน้อ ความชื่นบานเกิดจากมายาทั้งสองอย่าง แป๊บหนึ่งคู่คู่เดียวคู่ยาม แต่ว่าก็เฮ็ดให้ขมขื่นตลอดชาติ ทรัพย์เงินทองก็เหมือนเหล้าของนักเลงสุราที่อยู่ในแก้ว จิบทีแรกก็อิ่มเอิบทั่วร่างกาย กินเข้าบ่อยๆก็เกิดให้เกิดความทุกข์ นี่ล่ะบ่เขาบอกว่า ความหมุนเวียนแห่งความชื่นบาน ความหมุนเวียนแห่งความรักความหลง มันเป็นจั่งซี้บ่ ว่าแล้ว พระพันตฤราชกะมีความโศกเศร้า และคิดว่าพระองค์นี้อยากที่สิไปบวช เพื่อบ่อยากกลับมาโศกบ่อยากกลับมาเศร้า ว่าแล้ว พระองค์กะรำพึงรำพันกับตัวเองไปนำทาง แล้วพระองค์กะเลยย่างไปหานางผู้เป็นที่รัก ผู้มีใบหน้าดังพระจันทร์วันเพ็ญ แล้วพระพันตฤราชก็หยิบผลอมฤตออกมาให้นางเบิ่ง นางเอ๋ย ผลไม้นี่มันคือยังอยู่เป็นโคโลน้อ ว่าแล้ว นางผู้นั้นก็เว้าหยังบ่ออก พระพันตฤราชกะเลยบอกให้อำมาตย์มา บอกวิธีประหารชีวิตนางผู้นั้น ต่างๆ แล้วพระองค์ก็บ่สามารถที่สิรอพี่ชายได้ ก็เลยถิ่มราชสมบัติเข้าป่าไปเป็นโยคี บางคนก็ว่าพระพันตฤราชยังคงเป็นโยคะอยู่แถบเขาหิมาลัย อันเป็นป่าที่กว้าง ยากที่ไผสิหาพ้อ เมื่อจำเริญตบะแก่กล้าขึ้นไป กะเข้าสู่สภาวะธรรม และอยู่กับพระผู้เป็นเจ้าตลอดไปตราบเท่าทุกวันนี้ ส่วนในด้านของกรุงอุเชนีบ่มีผู้ปกครอง ก็ฮ้อนไปฮอดพระอินทร์ พระอินทร์ก็เลยสั่งให้ยักษ์ตนหนึ่งชื่อว่าปัตตภีบาลลงมาป้องกันเมืองอุเชนีบ่ให้มีเพศภัยมาถึง ต่อเมื่อ ต่อเมื่อท้าวตรีวิกรมเสนกลับมาบ้านมาเมืองจั่งค่อยสิมีสิทธิ์กลับมาอยู่ได้ ปัตตภีบาลก็รับเทวบัญชาก็มาอยู่กรุงอุเชนีเฝ้าไว้เทิงกลางคืนกลางเว็นบ่ให้เพศภัยมาหาได้ ฝ่ายพระราชาพอแต่ปลอมเป็นโยคีโดนย่างเที่ยวเตะเตเมืองนั่นเมืองนี้ได้ปีหนึ่ง ขี้คร้านเกิดความเบื่อหน่าย เพราะว่ามันบ่สบายบ่ว่าสิเป็นเสื้อผ้าแพรพรรณของอยู่ของกิน อดหิวบางเทื่อต้องต่อสู้กับสัตว์ป่า จั่งบางเทื่อก็ต้องหาล่าเนื้อสัตว์กินเอง หาข้าวของกินเอง มันบ่สบาย และอีกอันหนึ่งก็เลยคิดว่า โอ้ย ถิ่มบ้านถิ่มเมืองมาโดนก็ย้านเป็นห่วงในราชสมบัติ แฮ่งได้ยินข่าวว่าน้องชายเนี่ยถิ่มบ้านถิ่มเมืองไปบวชเป็นพระฤาษีแล้ว ว่าจั่งซั้น พ่อก็เลยชวนลูกชายคนน้อยหันหน้าเข้าสู่เมือง คืนมากลับบ้านกลับเมืองของตนของตนเอง พอมาฮอดประตูวัง บาดที่นี้เป็นเวลาเที่ยงคืน พอสิเข้าไปในเมือง ก็เลยมีผู้โตบักใหญ่ยืนขวางประตูแล้วฮ้องถามด้วยเสียงดังลั่นว่า ไผมา สิไปไส หยุดเดี๋ยวนี้ บอกชื่อมาก่อน ฝ่ายท้าวตรีวิกรมเสนได้ยินก็เลยโกรธก็เลยบอกว่า เฮาคือพระราชาวิกรมเสนสิกลับสู่บ้านเมืองของเฮา เจ้าเป็นไผกำเริบเกิบสารปานนี้ อสูรปัตภีบาลก็เลยตอบว่า โตผู้ข้าเป็นเทพยดาให้มารักษาเมือง คันท่านเป็นท้าวตรีวิกรมเสนอีหลี ต้องมาลองสู้กับข้าเบิ่งก่อน พระราชาพระราชาก็เลยตอบตกลง เพราะว่าพระองค์เนี่ยบ่ได้รบต่อสู้มาโดนแล้ว พระองค์ก็ต่อสู้กับอสูร อสูรนั่นมีหมัดนี่ท่อหน่วยบักแตงโม มีแขนท่อกระบองเพชร ฟาดลงแต่ละเทื่อนี่ต้นไม้ล้มเป็นระเนระนาด ส่วนพระตรีวิกรมเสนนั่นสูงทำใส่บือแหม ยักษ์ก็ก้มลงฟาดหมัด พร้อมกับฮ้องด้วยเสียงอันดัง พระองค์ก็บ่ย้าน ต่อสู้กันไปต่อสู้กันมา ยักษ์ปัทภีพีบาลนี่เกิดล้มซะแล้วบาดนี่ บาดนี้ผู้ลูกชายน้อยก็เลยขึ้นไปนั่งเทิงท้องยักษ์ พระราชากระโดดขี่คอ เอามือทั้งสองข้างจกเข้าไปในตาแล้วก็บอกว่า ถ้ายักษ์บ่ยอมแพ้ กูสิควักในตามึงออก ยักษ์ก็เลยฮ้องว่า โอ้ย พระองค์ได้ที่แล้ว นับว่าข้าพเจ้าเนี่ยล้มลงแล้ว ข้าพเจ้ายอมแพ้แล้ว ข้ายอมถวายชีวิตของพระองค์แก่พระองค์ พระราชาได้ยินจั่งซั้นก็เลยหัวแล้วก็เว้าไปว่า เจ้าสิเป็นบ้าดอกมั้ง เจ้าอยู่ในอำนาจของข้าแล้ว ข้าสิตัดลมหายใจเจ้าเสียเมื่อใดก็ได้ แต่ว่าเจ้ากลับมาบอกว่าให้ชีวิตของข้าแก่ข้าได้จั่งใด เจ้าบ่ต้องให้ชีวิตข้า ข้าก็มีชีวิตต่อไป ยักษ์ก็เลยตอบว่า พระองค์อย่ากล่าวเย่อหยิ่งเกินไป พระองค์เนี่ยตั้งอยู่ความบ่ฮู้ พระองค์จะสิ้นชีวิตในเร็ววันนี้เอง ถ้าข้าพเจ้าซอยให้พระองค์พ้นภัย ข้าพเจ้าก็ได้ถวายชีวิตแก่พระองค์ พระองค์จงฟังเรื่องที่ข้าพเจ้าสิเล่าถวาย แล้วก็ให้ทรงคิดเบิ่ง ถ้าเชื่อข้าพเจ้าก็ให้ทำตามข้าพเจ้า พระองค์สิได้มีอายุยืนยาวประกอบความสุขสวัสดีต่อไป เป็นที่พึ่งของอาณาประชาราษฎร์ชั่วกาลนาน พระราชาและพระราชบุตรก็เลยลงจากโตยักษ์มาอยู่ดิน ยักษ์ก็เลย ลุกขึ้นนั่งลง ยักษ์ก็เลยเว้าเรื่องราวต่อไปนี้ให้พระราชังพระราชาฟัง ค่ะสำหรับคลิปนี้ ตอนนี้ กะขอหยุดไว้เพียงนี้ซะก่อน อย่าลืมติดตาม กดติดตามด้วยค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดตอนต่อไป ว่ายักษ์สิเว้าหยังให้กับพระราชาฟัง ถึงเป็นการว่าสิเอา ชีวิตพระราชาให้กับพระราชาทั้งที่ตัวเองเพลี่ยงพล้ำอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม บุญปลูก ลูกอีสาน chanel สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ